ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นั่นเองก็เดี๋ยวพี่ต่ายต้องรีบทำเอกสารรถนะครับแล้วก็รีบไปเอารถที่อำเภอนางรองพอดีมีลูกค้าที่เพิ่งพร้อมแล้วก็รับรถด่วนวันนี้นะครับพี่ต่ายถ่ายวิดีโอมาหลายรอบแล้วไม่มีปัญหาอีกโอ้กรรมจริงๆปกติก็ใช้ไมค์สายใช่ไหมวันนี้เราก็ถ่ายไปเอาเสียงไม่มีเสียงหายตอนนี้ก็เลยต้องถอดไมค์สงสัยต้องลงทุนซื้อของแพงนะครับใช้ของถูกไม่ได้ นะดวงคนจังหวะยุ่งก็ยุ่งรถก็ต้องมาถ่ายอ่ะทีนี้มี FC ขอมานะครับพี่ต่ายช่วยถ่ายสีประตูสีบรอนซ์เงินให้หนูหน่อยได้ไหมได้ครับได้วันนี้พี่ต่ายจะมีปล่อยอยู่พอดี คันนี้นะครับจะเป็น FC ที่อยู่อำเภอคูเมือง ก็รุ่นที่เขาเอานะครับรุ่นที่ลูกค้าเอาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว cab4 Hilander 1.9 เกรด Z นั่นเองรุ่นนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับโดยรุ่น Z เกียร์อัตโนมัติเขาจะมีให้เลือกสีให้เลือก มากถึง5สีสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินสีเทาสีส้มนั่นเองสีขาวมุกจะแพงกว่าเพื่อนนะครับ 924,000 แต่ว่าถ้าเป็นสีอื่นนะครับที่ไม่ใช่สีขาวมุกก็จะอยู่ที่ 917,000 บาทนั่นเองถ่ายวิดีโอก็ถ่ายไปแต่ว่ากลัวรถจะมาแต่งไม่ทันเพื่อนก็กลัวนะ ลูกค้าจอง28โอ้ย สู้ๆพี่ต่ายสู้ๆให้กำลังใจตัวเองว่าพ้นวันที่25ไปแล้วก็จะเบาๆหน่อยไม่เบาหนักกว่าเดิม <laughs> ครับเจ้าตัวเกรด Z เกียร์อัตโนมัติคันนี้นะครับ ถ้าใครได้ไปก็ต้องบอกว่ามีความคุ้มค่ามากๆโดยนะครับ ระบบความปลอดภัยที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีทั้ง เขาเรียกว่ายังไงระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันอย่างเช่นตัวออกตัวในทางลาดชันใช่ไหมครับเราไปห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยกำลังขึ้นลานจอดรถนะครับเป็นเนินลาดเอียงกำลังเหยียบแบบเข้าด้ายเข้าเข็มเลยเฮ้ยข้างหน้าเพื่อนเบรกว่ะอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เป็นเกียร์ออโต้ก็จริงแต่ว่าถ้าไม่มีระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันใช่ไหมครับเราก็ต้องปล่อยเบรก นะครับเพื่อที่มันจะมาเหยียบคันเร่งอย่างรวดเร็วแต่ว่าถ้ามีระบบตัวนี้เข้ามาช่วย เราปล่อยเบรกปุ๊บน้องเขาจะหยุดให้เป็นเวลา2วินาทีนั่นเองทำให้เรามีเวลา เหยียบคันเร่งเพิ่มมากขึ้นเพื่อไต่เนินขึ้นไปนั่นเองก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ Cruise Control มีมาให้พวกสัญญาณการขโมยน้องเขาก็มีมาให้นะครับก็ด้านข้างก็จะเห็นก็จะเป็นแบบนี้เลยเจ้าตัวเกรด Z เขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด18นิ้วนั่นเองนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยโดยแม็กของเขานะครับก็จะคล้ายๆสีตัวรถไหม เป็นสีเทาๆออกบอลเนาะ เบอร์ยางที่เขาใช้นะครับก็จะเป็น265 60 18นั่นเอง คิดหนักเรื่องใหม่ <laughs> กะว่าใช้ไม้สายก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเราไม่ต้องซื้อของใหม่ของแพงใส่ไม่น่ารอดครับ และทีนี้ระบบการสะเทือนของเจ้าตัวเกรด Z เนาะก็จะเป็นอิสระปีกนก2ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโชคอัพแกนนั่นเองด้านหน้าด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบแหนบเนื้อเพลานะครับนี่ บันไดข้างเจ้าตัวเกรด Z เขาจะติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย เดี๋ยวพี่ต่ายปรับไปนี่ให้นิดหนึ่งจะเห็นชัดๆเนี่ยเขาจะติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยแล้วก็เจ้าตัว กระจกมองข้างนะครับด้านบนก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินด้านล่างก็จะเป็นสีเรียกว่าสีดำนั่นเอง วันนี้ไม่มีใครได้เห็นหน้าพี่ต่ายเลย <laughs> รีบมากรีบมากถ่าย2รอบนะครับมือจับของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้Z Auto นะเขาก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองแต่พี่ต่ายติดจานรองมือเปิดให้เห็นไหมครับเจ้าตัวนี้ก็จะมีสัญญาณการขโมยเห็นหัวล้านพี่ต่ายหน่อยๆละ วันนี้รีบมากไม่ต้องเห็นหน้ากัน ก็จะเป็นแบบนี้ นี่แล้วทีนี้เรามาดูด้านท้ายของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้กันบ้างนะครับก็ต้องบอกเลยว่านะครับท้าย น้องเขาเนี่ยมีความสวยมากๆโดยไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ LED ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกันแล้วก็ต้องบอกเลยว่า แป๊บนึง <laughs> มองมีปัญหาเรื่องกล้องนะตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า กันชนท้ายนะครับเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เข้ากับตัวรถเลยนี่ สำหรับใครที่ ชอบนะครับแล้วพี่ต่ายนั่นกล้องอยู่ก็เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นอกจากเขาสวยงามแล้วเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยนะครับเขาช่วยให้ลมที่ไหลออกทางด้านท้ายเนี่ยไหลเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายเป็นแบบ LED ตอนที่พี่ต่ายถ่ายเนี่ยก็จะเป็นตอนกลางวันนะครับแต่ว่าเราก็เห็นได้ชัดเจนนะก็แสดงว่าเฮ้ยการันตีได้เลยว่าเราขับรถตอนกลางคืนนะครับคนอื่นจะต้องเห็นท้ายเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขึ้นไปอีกนั่นเอง นี่ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้สติกเกอร์หัวล้านนี่ก็มีมาให้เรียบร้อยครับ พี่ต่ายเห็นคนที่เขาทำช่องเหมือนกันเขาซื้อพวกไมค์ Saramonic นะครับ ไอตัวแพงๆอ่ะตัวชุดละหมื่น <laughs> โอ้ย นะสงสัย พี่รักสวัสดีครับ ก็ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลยทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาดูตรงไหนอีก ก็ไปหมดแล้ว อันนี้จริงเมื่อเช้านี่พูดลื่นไหลมากเลยเสียดายเสียดายทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันนิดหนึ่งเอ้ยพี่ต่ายยังไม่ได้พาดูข้างหน้าเนี่ยแป๊บหนึ่งไปดูข้างหน้ากัน อันนี้ภายในเขาจะประมาณนี้ ข้างหน้าของเจ้าตัวเกรด Z นะครับ เจ้าตัวเกรด Z คันนี้เขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Isuzu Vision Bi LED ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยจะอยู่ในหลอดเดียวกัน แล้วก็ เขาเรียกว่ายังไง ไฟ Daylight ก็มีมาให้นะครับตรงนี้ แล้วทีนี้ลักษณะของไฟ LED ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีลักษณะเป็น แสงสีขาวนวลนั่นเอง ให้แสงสว่างที่ชัดเจน แต่ว่าบางคนเฮ้ยพี่ต่ายแล้วเขาจะไปรบกวนสายตาคนอื่นไหมไม่ไม่ไม่เขาจะสามารถปรับระดับไฟได้อีก4ระดับนั่นเองนี่ วันอาทิตย์นี้ก็ไม่ได้หยุดอีกนะ นัดกระถมดินอีกรถลูกค้าต้องทำอีกเฮ้ยเอาสู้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 ครับ แล้วก็กระจังหน้าของ Isuzu นะครับเขาก็จะเป็นแบบโครเมียมเลยก็จะเป็นตัวนี้ ก็ต้องบอกว่าหรูหรามากๆนะครับสำหรับเกรด Z นี่ ไฟตัดหมอกเขามีมาให้นะครับ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกแบบเขาเรียกว่ายังไงเป็นหลอด LED ด้วย แล้วทีนี้ ย้ำนิดนึงนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ ได้ขับรถไปในที่ที่ฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดนะครับ เราก็ไม่ต้องเปิดไฟตัวนี้เพราะว่าแสงสว่างเขาจะเยอะมากๆ จะไปรบกวนสายตาเพื่อนร่วมถนนนั่นเอง แต่ว่าถ้ามีนะเหตุที่ต้องเปิดเราก็เปิดได้ครับไม่ว่ากัน ทีนี้เรามาดู เจ้าเครื่องยนต์กันบ้าง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวต่ายพาดูเครื่องแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้าง เจ้าตัว cab4 Hilander 1.9 เกรด Z เกียร์อัตโนมัติคันนี้นะครับ เขาจะมาพร้อมกับขุมกำลังตัวใหม่ล่าสุดของ Isuzu เลย ก็มาในรหัสเครื่อง RZ4E นะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องใน generation ในยุคที่ 2 แล้วพูดง่ายๆ คือมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับ ให้สมรรถนะไม่ว่าจะเป็นแรงม้าเนี่ยมีมากถึง 150 แรงม้าเลยทีเดียว ก็เป็นการการันตีได้ว่าเฮ้ยม้า 150 ตัวเนี่ยอยู่ที่รถเรานะครับ ไม่ว่าเราจะเหยียบคันเร่งเพื่อแซงนะครับ เพื่อทำความเร็วก็สามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมอย่างแน่นอน แล้วก็ตัว แรงบิดนะครับ ก็ตัวนี้จะมีมากถึง 350 นิวตันเมตร รอบเครื่องยนต์กว้างด้วยนะครับ ก็ตั้งแต่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบ ข้อดีของการมีรอบเครื่องยนต์ที่กว้างนะครับ เราไม่ต้องประคองรอบเครื่องยนต์นั่นเอง ก็อย่างเช่นว่าเราใช้ 1,800 1,900 2,000 2,100 2,300 2,400 จนถึง 2,600 ก็ได้แรงบิดเต็มที่ 350 นิวตันเมตรนั่นเอง ก็ใครนะครับที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ก็มีการรับประกันรถก็มีการรับประกันนะครับ ใครที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ก็เอารถเข้ามาหาพี่ต่ายที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเลย มาหาน้องเตยนะครับ น้องตองเอ้ยน้องออกน้องเตยนะครับสองคนนี้น่ารักบริการดี แล้วก็ ใครอยากได้รถอีซูซุก็มาหาพี่ต่ายเลยที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในกัน